สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะมาแกงส้มค่ะเพื่อนๆทำอาหารเช้าค่ะ แกงส้มผักกวางตุ้งใส่กุ้งค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะผักกวางตุ้งคุณแม่หั่นไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่พริกแกงกันเลยค่ะเพื่อนๆมาใส่พริกแกงค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่พริกแกงเยอะคุณแม่ก็จะเผ็ดค่ะ คุณแม่แกะกุ้งไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาหัวกุ้งใส่ลงไปด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยค่ะ น้ำเดือด น้ำเดือดเราก็จะเอากุ้งใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ แป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะเพื่อนๆ กุ้งลงไป เดี๋ยวเราเอาหัวใส่เข้าไปด้วย หัวกุ้ง ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ โอ้ไอหมดบ้า เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ อาจจะไม่หมดนะเนี่ย วันนี้คุณแม่ก็ไปช้อปปิ้งได้ไข่มาอีกแล้วคะแผงหนึ่งค่ะเพื่อนๆได้มาอีกแล้วนะคะ ช้อปปิ้ง ได้ต้นบอนสีมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วก็ซื้อหอยแมงภู่มาไว้อีกแล้วค่ะ หอยแมงภู่นี่ขาดไม่ได้เลยของชอบ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะเดี๋ยวรอให้สุกทีเดียวนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆแกงส้มของคุณแม่ค่ะใส่กุ้งค่ะ ใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆน่ากินมากๆเลยค่ะ แกงส้มผักกวางตุ้งค่ะ ก็ใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆ วันนี้ใส่กุ้งไม่เยอะนะคะแต่ก็สิบกว่าตัวค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวได้กินข้าวกันค่ะ นี่กุ้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักชีลงไปค่ะ ผักชีนะคะใส่ลงไปเลย เพราะว่าสุกแล้วเราก็จะใส่ผักชีลงไปให้หอมๆค่ะเพื่อนๆอุ๊ยอุ๊ย แกงส้มผักกวางตุ้งนะคะใส่กุ้งค่ะเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันค่ะ วันนี้คุณแม่จะมีทอดมันด้วยค่ะเพื่อนๆ ทอดมันนะคะ วันนี้ทำเมนูสองอย่างค่ะไปกินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆแกงส้มเสร็จแล้วนะคะแกงส้มค่ะแกงส้มของคุณแม่แต่เผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีทอดมันค่ะเพื่อนๆแกงส้มผักกวางตุ้งใส่กุ้งนะคะมากินด้วยกันค่ะแล้วก็จะมีต้มจืดเหลือถ้วยเดียวค่ะอุ่นร้อนๆเลยค่ะต้มจืดนะคะใส่ลูกชิ้นปลาค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะ ทอดมัน เนี่ยทอดมันนะคะเพื่อนๆ มีสับปะรดด้วยค่ะ อืมสับปะรดสวยมากๆค่ะเพื่อนๆเจ้าของสวนเด็ดมาให้ค่ะ สับปะรดลูกโต เพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะเพื่อนๆเขาจะมีสวนสับปะรดค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะ อืมอร่อย แกงส้มผักกวางตุ้งอร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะมากินด้วยกันค่ะ อืม ลูกก็ยังทำแบบเช็คชื่อออนไลน์ยังไม่เสร็จค่ะเรียกให้มาก็ยังไม่มา มากินด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆกินกุ้งค่ะเพื่อนๆกินกุ้ง วันนี้ไปดูกุ้งก้ามกรามไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆจะไปหากุ้งก้ามกรามมาย่างสักหน่อย ไม่ได้เลย ลูกชายจะชอบกินกุ้งย่างมากค่ะกุ้งก้ามกราม เดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะ ขออนุญาตจบคลิปก่อนค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่กันด้วยนะคะเพื่อนๆ กดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย